สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ GoAround.com GOLDAROUND เราก็มาพบกันในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ เรามาดูภาพรวมราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงการคาดการณ์การเคลื่อนไหวของราคาทองคำด้วยนะครับ ว่าในสัปดาห์หน้ามีประเด็นอะไรที่ต้องติดตามเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ สัปดาห์นี้ผมจะพูดคุยกับทางคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงคอมโมดิตี้นะครับ ไปดูมุมมองการลงทุนของทางเล่งหงกันว่าหลังจากที่ราคาทองคำ rebound ขึ้นมายืนเหนือ 1,940 ดอลลาร์ได้ ทางในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไร แล้วก็เราจะวางแผนการลงทุนอย่างไรนะครับ
สวัสดีคุณภัทรินครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนทองคำก็ rebound ขึ้นมาได้ แต่ก็ไปได้แค่ 1940 กว่าๆนะครับ ตรงนี้
ใช่
จะไปต่อหรือจะขึ้นมาหรือว่าจะไปต่อหรือจะลงกลับไปอีกครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าแนวต้านสำคัญ ณ ตอนนี้นะคะ คือ 1945 เลย ถ้า
อืม
วันจันทร์หรือวันอังคารเนี่ยสามารถยืนเหนือ 1945 ได้เนี่ย มองว่าไปต่อแน่นอน แต่ว่าถ้าผ่านตรงนี้ไปไม่ได้ ก็น่าจะกลับไปแถวๆเดิม ก็คือ 1930 หรือถ้าหลุดลงมาจริงๆ ก็จะไปเป้าต่อไปคือ 1913 แถวๆนั้นค่ะ
อือฮึ
แต่ต้องบอกว่าด้วยข่าว Non-Farm ที่ออกมาเนี่ย ทำให้ทองดูดีขึ้นมาก
อือฮึ
เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันต่ำกว่าคาดพอสมควรนะคะ
ครับ
ทั้งๆที่ ADP ออกมาดีใช่ไหมคะมันตรงกันข้ามกันเลย
ดีใช่ๆ อือฮึ
แต่ว่าไอ้ตัว unemployment มันกลับลดลง มันก็จะสวนทางเหมือน ออกจะสวนทางกันนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ ราคามันก็ยังไม่ไปไหนซะทีเดียว
อืมอือฮึ
ค่ะ แต่ทีเนี้ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะมีตัวเลขCPI กับ PPI ทั้ง2ตัวเลย
ครับ
ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากพอสมควร ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันก็ได้ลดลงมาเหลือ 3ประมาณ
อืม
3% 3.1
ครับครับ
ซึ่งใกล้เข้าไปสู่เป้าหมายของเฟดเต็มที่แล้วนะคะที่ 2% ที่เขาคาดหวังเอาไว้
ครับ
ก็แสดงว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเขาเรียกว่าได้ผลอยู่ค่ะเพราะงั้น
อืมอือฮึ
ทุกคนก็คาดเดาว่าอย่างมากอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะพอเพียงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอือฮึ
เพราะงั้นเราต้องบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันไม่น่าจะมีเซอร์ไพรส์ที่ว่า จะมาขึ้นอีกขึ้นอีกอย่างเงี้ยค่ะไม่น่าจะมีแล้ว
อืม
เพราะว่ามันก็เป้าหมายสกัดเงินเฟ้อมันก็เข้าใกล้ความสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เพราะงั้น quarter 4เนี่ยมองว่ายังไงน่าจะเริ่มขึ้นทองน่าจะมีสิทธิ์ไป test high เดิมหรือว่า ทำ new high ด้วยซ้ำภายใน quarter 4นี้ อันนี้ทาง
อือฮึ
เราวิเคราะห์แบบนี้นะคะ
อือฮึคือหมายความว่ากันยานี้ก็ไม่น่าจะขึ้น1เดือนแน่นอนล่ะถูกไหมครับเพราะว่าตัวเลขจ้างงานก็ไม่ดี
ใช่ ไม่ดี
ถ้าเกิดว่า CPI
ค่ะ
CPI อะขยับลงมาอีกสักนิดหนึ่งก็ถือว่าก็ลงมาเยอะแล้วพอสมควรถูกไหมครับ
ใช่ใช่ซึ่งถ้าจริงๆทุกอย่างดีขึ้นคือเราก็มองว่าเขาบอกว่าเขาจะขึ้นอีกครั้งหนึ่งที่ทุกคนคาดเดาใช่ไหมคะจริงถ้าทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วมากๆก็ครั้งนี้ก็น่าจะ
อืมอืม
จบแล้วอย่างเงี้ยค่ะเพราะงั้นมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วแต่ว่าสิ่งที่จะเกิดตามมาไอ้พวก
อืม
recession อะไรต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่นักลงทุนจะเริ่มกังวลมากกว่า
อืม
ค่ะ
ทองคำไทยล่ะครับ
ทองไทยเนี่ยไม่ไปไหนเลยต้องบอกแบบนี้ค่ะก็คือจุดเข้าซื้อเหมือนเดิมเลยเมื่อเดือนก่อนพูดยังไงตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่คือ
อืม เหมือนเดิมอืม
31,500 600ตรงเนี้ยคือซื้อได้เลย
อือฮึ
ทำกำไรสัก200-300อย่างเงี้ยก็ปิดไปส่วนหนึ่งก่อนมันจะ sideway อยู่ตรงเนี้ยค่ะขึ้นลงตั้งกี่สิบรอบแล้วก็ไม่รู้ค่ะซึ่งจริงๆถ้าคนที่เล่นรอบนะคะก็คือทำกำไรได้แบบ
อืมๆใช่ เยอะแยะนะ
หลายรอบมากๆใช่ค่ะ
แต่เงินบาทค่อนข้างจะผันผวนมากเลยนะครับ
มากค่ะเมื่อกลางๆช่วงกลางๆเดือนยังเป็นแบบ33
ครับ
แข็งขึ้นมาแบบเป็นบาทแล้วก็ตอนนี้อ้าวอ่อน
อืมๆ อ๋อลงมาอีก
น่ะ ใช่ค่ะคาดว่าส่วนหนึ่งก็ต้องแน่นอนมาจากเรื่องการเมืองไทย
อือฮ
ว่ามันึไม่ยังไม่แน่ไม่นอนยังไม่ได้นายกรัฐมนตรีสักทีอย่างเงี้ยค่ะเพราะงั้น
อือฮึ
เราก็มองว่าตรงเนี้ยมันก็ไปหน่วงกับราคา Spot Gold เพราะงั้นมันก็ยังไม่ไปไหนยึกยักอยู่ตรงนี้เป็นเวลาเป็น
อืม
เดือนๆแล้ว ที่ราคาอยู่แถวๆนี้
อย่างนี้อย่างที่เล่งหงมองว่าถ้าเกิดไตรมาสสี่ตัว Gold Spot มีโอกาสทำไป test high เดิมอะนะครับ
ค่ะ
ตัวทองไทยเองล่ะครับจะไปได้ไกลขนาดไหนอะครับ
แน่นอนว่าถ้าทองขึ้น US โดยทั่วไปอะนะคะ
อืม
80-90% US มันก็จะลงใช่ไหมคะเพราะงั้น
ครับครับ
พอทองขึ้นบาทก็แข็งเพราะงั้น
อืม
มันก็ไปแหละค่ะแต่ว่าอาจจะว่าไม่ได้แบบ ลิบลิ่วขนาดนั้นเราก็มองว่าถ้าไปทำ New High ก็ อย่างน้อยน่าจะไปแตะ33,000ได้
อืมอืม
ค่ะมองแบบ
อ๋อแต่ก็ไม่ไกลกว่านั้นใช่ไหม
ก็ต้องดูว่ามันขึ้นไป ถึงขนาดไหนอาจจะ33,000 34,000อย่างเงี้ยเราก็มองว่า มีสิทธิ์ต้องขึ้นอยู่กับสภาพเงินบาทเลยซึ่งเป็นอะไรที่คาดเดาได้อาจจะยากกว่า
อ๋อ
Spot Gold ด้วยซ้ำค่ะ
ครับ อือฮึก็สัปดาห์หน้าก็ดู CPI ไปก่อนแล้วกันเนาะ
กับขใช่เป็นพฤหัสแล้วก็ศุกร์
โอเคขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาตัวเลขแรงงานออกมาไม่ดีนะครับ ต้องมาดูกันว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่จะประกาศในสัปดาห์หน้าในวันพฤหัสเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ถ้ายังออกมาดีขึ้นเล็กน้อยเชื่อว่าอาจจะทำให้เฟดก็ต้องมาตัดสินใจอีกครั้งนึงครับว่าจะยังขึ้นดอกเบี้ยอีกหรือเปล่า เพราะว่าทุกอย่างก็ใกล้จะเข้าสู่เป้าหมายแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะดันให้ราคาทองคำนะขึ้นไป test high เดิมอย่างเหมือนอย่างที่ทาง คุณภัทรินมองเอาไว้นะครับก็ต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับนี่ก็คือข้อมูลที่ทาง GoAround หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันและถ้าเกิดว่าชื่นชอบข้อมูลที่เรานำเสนอก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoAround ให้เป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับทั้งทางช่อง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ GoAround ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ